ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับวันนี้ก็เป็นคลิปสวนทุเรียนนอกพื้นที่ที่เนินสูงคลิปแรกนะฮะของปีนี้ก็วันนี้ผมมาดูพื้นที่จะเตรียมติดระบบโซล่าเซลล์ห้าแรงให้ทางป้ากับลุงเขาอีกหนึ่งสวนเนี่ยฮะก็กำลังคุยงานกันอยู่นี่ฮะ อ่าแปลงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นสวนทุเรียนบวกสวนเงาะนะเห็นลุงกับป้าเขาบอกอยู่นี่ฮะ ก็จะวางเป็นระบบห้าแรงก็ประมาณแสนฝ่าๆแสนต้นๆนี่ฮะ อ่าความลึกของน้ำดูสระน้ำนะฮะน้ำแปลงนี้ ก็ถือว่าน้ำดีมากเลยเนี่ยของป้าบอกน้ำน้ำดีมากเลยขุดแบบใช้ท่อพญานาคดูเลยฮะ อ่าแล้วก็ขุดถึงชั้นหินเนี่ยชั้นหินซับน้ำแล้วนี่ฮะ ขึ้นมาเดี๋ยวจะตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้ยี่สิบแผงนี่ฮะ ตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้ยี่สิบแผงแล้วก็เอ่อ ดูดขึ้นไปเอ่อเขาทำโคกไว้อยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยต้น สี่ร้อยต้นเมนสี่นิ้วอันนี้ที่ทำเมนไว้เขาทำเมนไว้สี่นิ้ว อันนี้ผมมาแค่ติดตั้งตัวระบบโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเพราะว่า ตัวเมนท่อลุงเขาทำเองหมดเลยเขาวางระบบเองหมดเลย แต่เมนเมนเมนหลักมันเล็กไปหน่อย อ่าเอ้ยไม่ใช่เมนหลักไอตัว เมนซอยเข้าเข้าต้นเนี่ยเล็กไปหน่อยเขาทำไว้แค่นิ้วครึ่ง อ่าถ้าเป็นสักสองนิ้วเนี่ยจะออกดีเลยก็กะไว้ประมาณแค่สองร้อยหัว เอาลุงเขาบอกว่าที่แรกว่าถ้าร้อยหัวเขาก็โอเคแล้วนี่ฮะก็น่าจะ ประมาณสองร้อยหัวที่ที่ตีตีไว้นี่ฮะ อันนี้เป็นท่อสี่นิ้ว ที่ออกมานี่ฮะ อ่า อ่าไอ้สองนิ้วสองนิ้วที่ออกมานี่ฮะ อ่าสองนิ้วแล้วก็ทำวาล์วอย่างนี้เลยนะการเชื่อมน็อตของเขา จะยึดแบบกลัว นั่นมากเลยทาแล้วก็เชื่อมน็อตด้วย เห็นไหมฮะอ่าอันนี้จะเมนสี่ เมนสี่นิ้วที่เดินเข้าไปเนี่ย ก็จะเดินเมนสี่นิ้วอันนี้จะไม่ใช่กลางปลานะจะเป็นเมน ของใครเมนมันแถวใครแถวมันเลยเขาจะแยกออกหมดเลยน้ำมันจะแยกเส้นใครเส้นมันเลยแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำก้างปลาสายฝา เนี่ยแต่ว่ามันจะเปลืองท่อหน่อยแต่ว่าน้ำมันก็จะออกดีฟ้าหน่อยนี่ฮะ เขาจะมีเมนข้างข้างท่อสี่นิ้วเนี่ยเป็นเมน ท่อนิ้วครึ่งเห็นไหมแล้วก็ออกไป สองนิ้วเข้าโซนนู้นนะฮะ โซนนู้นก็จะเป็นซ้ายฝาอันนี้มันเป็นแปลง แปลงปาล์มเก่าอันนี้เป็นแปลงปาล์มเก่า เขาก็จะขุดปรับแล้วก็ฝังปาล์มลงไปใน ร่องกลางด้วยเนี่ยร่องกลางเนี่ย เนี่ยเขาก็จะเอาปาล์มเนี่ยฝังลงไป ก็ปรับพื้นที่อยู่ประมาณนี้สี่ร้อยฝาสี่ร้อยฝาโคก อ่านี่ฮะก็กำลังเดินระบบท่ออยู่เห็นไหม นี่เขาก็จะตั้งขึ้นต้นมาอย่างนี้นะ อันนี้เมนมาเนี่ยเขาจะเมนมาจากนู้นเลยสี่แล้วก็มาแยกเข้า อ่าเป็นตัว อ่า แถวใครแถวมันเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นเมนสองนิ้วเข้าไปตรงกลางนู่นแล้วก็จะแยกออกซ้ายฝา อ่าเป็นเป็นพอแยกออกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลดเป็นนิ้วครึ่งแต่จริงๆถ้า พอสองนิ้วปุ๊บเนี่ยถ้าแบบน้ำดีๆนะเราก็แยกออกเป็นสองนิ้วเหมือนกันก็วิ่งยาวซ้ายฝาไปเลยจะดี เพราะว่าแถวมันจะยาว ตรงนี้ฮะปั๊มเป็นตัวเป็นสูห้าแรงตรงนี้นะ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ห้าแรงตรงนี้ครับ เป็นระบบ เอ ซี อ่า คือระบบนี้ราคามันเลยสูงแต่ การใช้งานการ maintenance น้อยมากแทบไม่ค่อยมีเลยระยะการใช้งาน ยาวไม่ค่อยมีปัญหาไม่เหมือนระบบ เอ ซี ที่ว่าบางทีตู้ control ปั๊มปั๊มมาแพงอยู่แล้วด้วยปั๊มก็มีปัญหาที่ว่าบางที มันจะน้ำไม่ค่อยดีฮะเอาง่ายๆมันจะดีแรกๆพอใช้ไปสัก ไม่ถึงครึ่งปีก็จะเริ่มเบาลงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะอ่าแต่ถ้าเป็นระบบอย่างเงี้ยก็เป็นปั๊มมิตซูที่ใช้ไฟบ้านปกติ อายุการใช้งานของเขามันนานอยู่แล้วเป็นขึ้นห้าปีขึ้นสิบปีขึ้นอยู่แล้ว ฮะการใช้งานมันก็จะทำให้ ดีฝ่าที่เราติดกันระบบเอ่อ ดี ซี เพราะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนติดระบบ เอ ซี เยอะ เป็นแบบทำงานตามแดดแดดมาก็จะเริ่มทำงาน ตรงนี้นี่ฮะอ่า แปลงนี้ก็ถือว่าสวยนะฮะเนี่ยเดินเมนมาเลยสี่ สี่นิ้วยาวไปเลยเนี่ยสี่นิ้วยาวเลยฮะเมนหลักตามเส้นแล้วก็ยิงเข้า ยิงเข้าไปเลยแถวใครแถวมันเนี่ย อ่า เนี่ย อันนี้พอเข้านี้ปุ๊บเขาก็จะลดลดเป็นตัวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเห็นลุงว่าจะ อ่าได้คุยกับลุงอ่ะถ้าลุงยังซื้อท่อไม่ครบนะอาจจะเสริมเป็น เป็นตัวสองนิ้วไปเลยแล้วก็ขึ้นหกขุน ตรงนี้นะอ่า เนี่ยเมนก็จะเดินอย่างเงี้ยของลุงทำเมนไม่สวยมากเลย เออเดินไว้ดีมากเลยนี่ฮะ อ่า เดี๋ยวยังไงฝากอย่าลืมอ่ากดไลค์กดติดตามนะอันนี้เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเทสระบบให้อีกนะแผงจะตั้งอยู่ตรงโซนข้างบ้านตรงนู้นนะฮะเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ อ่าแล้วก็จะตั้งไปทางนู้นนะฮะ ก็ ทีมงานผมก็จะมีหลายทีมงาน สวนอ่าทางเขาสมิงก็ใกล้ใกล้จะจบแล้วกำลังวางระบบน้ำอยู่ อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเก็บทำคลิปให้ฮะ ก็อันนี้เป็นคลิป ที่ออกมา นอกพื้นที่ ก็ช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดอีกแล้ว <laughs> ก็หลายๆอย่างนะการ อยู่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่อยู่กับสวนเนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ ที่ตรงนี้แปลงนี้ก็สวยอยู่เป็นที่ราบๆนะ ก็ปรับจากร่องปาล์มเดิมทำให้ระยะของต้นเนี่ยจะชิดหน่อย อ่าระยะของต้นของของลุงเนี่ยจะชิดหน่อยแต่ระยะแถวก็ จะ ลดเข้ามาทำงานได้นะฮะ กว้างนะฮะระยะแถวเนี่ยกว้างแต่ระยะต้นเนี่ยจะ ชิดหน่อย สี่ ห้า ประมาณห้าเมตรระยะต้นประมาณห้าเมตรหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเออห้าหกเมตรประมาณหกเมตรนะฮะ ประมาณหกเมตรคูณแปดหกเมตรคูณแปดประมาณนั้น นี่ฮะ อ่าหกเมตรคูณแปดเพราะแถวเขาจะ หนึ่งสอง สาม ห้าหกเจ็ดเออแปดหกคูณแปดนะระยะแปลงนี้ที่ลุงทำไว้หกคูณแปด ก็จะเป็นระยะคล้ายๆชิดนั่นแหละฮะแต่ว่า อ่ามันมันคับด้วยโซนที่ว่า เป็นแปลงปาล์มเก่าเขาก็ขุด พื้นที่ปาล์มเก่าแล้วก็เอามาปลูก ทุเรียนครึ่งหนึ่งเงาะครึ่งหนึ่งนะเพราะลุงเขาจะถนัดทำเงาะตรงนี้นะ อ่านี่ก็เป็นพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยอีกหนึ่งแปลงก็อย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเก็บ ข้อมูล อ่าเวลาทำเสร็จแล้วให้อันนี้ก็มาเก็บเบื้องต้นที่เขาได้วางเป็นอ่าปลูก พื้นที่เตรียมเตรียมพื้นที่ปลูกของเขาอยู่เนี่ย ก็จะทำแบบโซนเป็นโซนเลยเขาก็สวยดีเหมือนกันนะ อ่าเอานุ่นยิงติดถนนแล้วก็จะมีเส้นกลางอยู่กลางที่แล้วก็จะไปตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะมาตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็เหมือนสามโซนอ่ะหนึ่งสองสาม อ่านี่ฮะ สวยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่า โหแต่น้ำที่นี่ดีมากเลย เนี่ยมีถนนมีอะไรพร้อมเขาก็ อาจจะต่อยอดได้อีกเพราะว่าอาจจะอนาคตเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามัน work เนี่ยอาจจะมาทำแบบ solenoid valve ก็คือควบคุมใช้ตัว สั่งการผ่านตัวควบคุมปั๊ม เป็นตัว solenoid valve ก็คืออาจจะสามประตู ตรงนี้ก็สั่งการผ่านมือถือได้เลย เดี๋ยวดูก่อนหรือว่าจะตั้งเป็น timer เวลาอัตโนมัติก็ อันนั้นอาจจะเป็น วางงานไว้ใน ข้างหน้าว่าอนาคตอาจจะเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้จะติดระบบโซลาร์เซลล์ให้ให้น้ำไปก่อน ทำ ปิดเปิดประตูแบบใช้ระบบ manual ก็คือใช้มือเดินปิดเปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้า เราดูแล้วเนี่ยน้ำมันออกได้ กี่โซนใช้ จริงๆแล้วน้ำออกได้กี่ประตูเนี่ยก็จะใช้ตัว solenoid valve เข้ามาเนี่ย ทีนี้มันจะง่ายแล้วลุงเขาก็จะไม่ต้องมาเดินปิดเปิด ก็คุยเขาเบื้องต้นอยู่นะเดี๋ยวต้องมาลองดู ว่าจะได้ประมาณไหน เนี่ยแต่น้ำนี่โอ้โห เห็นน้ำจริงๆแล้ว น้ำใสมากเลยน้ำดีมากเลย โอ้โหน้ำอย่างนี้นี่คุ้มอ่ะ เนี่ย แหล่งน้ำนี่ถือว่าสำคัญเลย สำหรับการทำสวนนะฮะ ดูว่าแหล่งน้ำดีมาก โอ้ เราดูบ้านนะเอ่อป้าแกชอบแบบบ้านแนวแบบระเบียงรอบ <laughs> ก็จะมีพื้นที่ออกมาอยู่ ที่สวนอ่าแล้วก็จะมาเดินรอบๆเนี่ยสวนเลยสวยเลยฮะ อ่าก็ ยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอีกหนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิป อ่าจะมาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อ่านอก พื้นที่ก็เป็นคลิปแรกของปีก็รับงาน ติดตั้งโซลาร์เซลล์ก่อนปีนี้ก็ผมว่าก็น่าจะมาเรื่อยๆนะสำหรับระบบโซลาร์เซลล์กับสวนทุเรียน สวนเงาะสวนอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วก็จะเป็นระบบให้น้ำอัตโนมัติอะไรเนี่ยตัวเนี้ยต่อไปอนาคตจะมาเรื่อยๆเพราะว่า การคุ้มทุนเนี่ยผมว่ามันคุ้มทุน อันจะแลสูงในช่วงแรก เพราะว่ามันลงทุนสูง แต่เราคิดกับค่าไฟเนี่ยบางทีเดือนเดือนหนึ่งหลายพัน ระยะยาวเนี่ยไอตัวที่เราเสียมาแล้วเนี่ยกับไฟที่เราไม่ต้องเสีย ในอนาคตเนี่ยและการ maintenance มันก็เหมือนปั๊มไฟฟ้าปกติผมว่า เป็นระบบที่อ่าเป็นทางเลือก จริงๆก็อนาคตอ่ะมันอาจจะเป็นทางหลักด้วยซ้ำถ้าแผงมัน ถูกลงหรือว่ามีการที่อ่ายังไงอายุการใช้งานมันมันยาวนานขึ้นเนี่ยผมว่า อนาคตระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับสวนต้นทุนลดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตนะแต่ตอนนี้อาจจะแรงเหมือนสูง แต่ถ้าอนาคตต่อไปเนี่ยผมว่าจะจะค่อยๆ save cost ลงไปเรื่อยๆยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ